โอ้ <laughs> นายก็ในที่สุดนายก็มาแล้ว นายไม่มีวันที่จะจัดการฉันได้หรอก
อืม แต่ฉันก็คิดว่านายทำอะไรอยู่ถ้าเกิดนายจะฆ่าฉันก็ อะไรอะสโนดิน โห
ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำอะไรนายหรอก
นายต้องขอบคุณ และอีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่ต้องการชอบความเห็นฤทธิ์อะ
และนายจะได้เห็นดีนะ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยว้า
ฮะ โอ้ชิบหายแล้วเออ เกือบแย่แล้ว เอานี่ไปกิน
ฮะอุ๊
<laughs>
หอ ฉันไม่ต้องขอบคุณนายก็ได้นะ ฮอตแลนด์
ตกลงลาวาไปซะ
เออเออเออ อืม
โอ้เกือบแย่แล้วฮะฮะชิบหายแล้วฮะ อุ้ย เอานี่ไปกินซะ <laughs>
เออ ทำไมเราไม่ลองมาคุยกันดีๆล่ะ
ใช่ทำไม แต่ฉันก็ไม่ต้องการอะไรหรอก อะไรของมันวะนะฮะ
เออ
โอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย อืม เฮ้ย
นี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเรา
นี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้ว
ฮ่าฮ่า
ฉันก็เป็นการต่อสู้นี้หรอกนะและอีกอย่างหนึ่งฉันชนะ โอ้
นายลืมอะไรหรือเปล่า ฉันเป็นหมึกนะและอีกอย่างหนึ่ง เออ พู่กันฉันอยู่บนหัวนายแล้วกำลังตกใส่นาย